สวัสดีทุกคนเรามาอยู่กับช่องน้องแบงค์สุเทพในอีกเช่นเคยนะ เรามาเล่นด่านการสาธิต เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก นะ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก อยู่ไหนละเดี๋ยวซูมเดี๋ยวอันนี้ก่อน ไว้ไปกันเลย เฮ้ย เห็นแล้วนะ เห็น เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก แล้วนะ ไอที่เป็นสีแดงๆใช่ไหมทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอย่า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  อ้าว เนี่ย อยู่ไหนละ โอ๊ย โฆษณาโห ชอบมีโฆษณาตลอดเลยอะ อยู่ไหนละอยู่ไหนละ อ้าว ทุกคนเดี๋ยวเราขอปิดไมค์ก่อนนะ โอเคปิดละ
แต่งหน้าเฟิร์นจะลง Bobbi Brown ตัวนี้นะ